ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งงัวนะครับพามาเบิ่งฝูงงัวนะครับ เบิ่งข้างหลังนะครับเบิ่งบรรยากาศข้างหลังพี่น้อง เป็นไงครับ งัวหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่คือ งัวของไทบ้านนะครับที่เพิ่นปล่อยมาร่วมกันนะครับยามมื้อเช้านี่คือการเลี้ยงงัวแบบปล่อยนะครับพี่น้อง ยามมื้อเช้ามาเพิ่นสิปล่อยออกคอกมานะครับปล่อยลงทงมาเลยนะครับงัวก็สิมาร่วมกันเป็นฝูงนะครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง มันเป็นร้อย200พุ่นบ่ครับงัวอยู่นี่ หลายครับ ปล่อยมาร่วมกันเลยวันนี้มันก็สิหากินไปเรื่อยๆนะครับ หากินย่างขึ้นไปเรื่อยๆพูนแถวโน้นตะนึ่งแถวโน้น หึมโน้นหยังพุ่นแหละครับพอตะหอดช่วงบ่ายๆนะครับ เจ้าของงัวเพิ่นก็สิขี่มอไซค์นะครับ ขี่มอไซค์ไปลัดไล่เอานะครับ ไปลัดอวยมันลงมานะครับลัดซุ่มงัวฝูงนี่ งัวนี่ย่างดีครับนะครับย่างหมดมือย่างกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลี้ยงง่ายอยู่ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงแบบ ง่ายๆนะครับปล่อยมาร่วมกันเลยงัวอยู่นี่หลายเจ้าอยู่เด้ครับพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นตาเงือดอยู่ว่า มันเป็นหยังคือจำกันได้ซั่นดอก <laughs> จักงัวไผเป็นงัวไผติ บัดนี้ก็ ยามมื้อแลงมาลัดเอานี่ก็แยกไปคอกไผคอกมันเลยครับนี่ แยกไปคอกไผคอกมันเลยย่างโอ้สำบายแห้งเลี้ยงงัวก็ได้คู่มื้อนี่แต่ว่าก็สิลำบากเนี่ยช่วงหน้าฝนนะครับ พอดีมานำงัวนะครับงัวแม่สาวไอ้งัว อยู่คอกนะครับมัน ไอ้กำลังเป็นสัตว์นะครับ กำลังติดเสื่องอยู่ช่วงนี้กำลังขึ้น ว่าสิไล่เขาคอกขึ้นไปให้ ไปเอิ้นงัวพันธุ์เขามาทับให้นะครับ บัดนี้ มันได้เลี้ยนเขาหมู่แล้ว เลี้ยนเขาหมู่แล้วก็เลยว่าปล่อยมันโหลดไล่คือสิบ่ขึ้นดอกสิดอกมีฮอดงัวน้อยพี่น้องครับ งัวน้อย3ตัวนะครับเทือกหน่อย บักเทือกน้อย พาพี่น้องก็เบิ่งงัวนะครับผม เบิ่งบรรยากาศนะครับ เบ้ เบ้ หากินไปเรื่อยๆตาม ให้หน้าเลยครับพี่น้องหญ้าก็พอได้เลี้ยมอยู่ พอได้เลี้ยมพอได้กินเนี่ยอยู่หญ้ากันห้วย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  ห่วงลูกมันบ่อีขาวเด้อ <laughs> อีขาวมันห่วงลูกมันนั่นบ่เขากุด เขากุด เฮ้ย โอ้ยขาวมันห่วงลูกมันครับพี่น้อง สิไล่ส้นกัน โอ้ยหาเอ้ยยางเหยียบขี้งัว โอ้ยเหยียบขี้งัวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเสียดออกก่อน ลืมเบิ่งข้าแต่อันถือกล้องไรลืมเบิ่ง พูดนะครับในบ้านที่อยู่ทางพุ่นนะครับพี่น้อง สิเห็นเสาโทรศัพท์อยู่พุ่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนออกมา ฝั่งนี้สิเป็นธงหน้านะครับ ไปไปมึง โอ้ยงัวแม่นี่ไหม งัวหลายหลายพี่น้องมึงเนี่ยเอ้ย งัวยังมาหลายแท้ นี่นะกำลังขี่ขามขว้างไปนะครับมากินมาถึงเขตแดนแล้วกำลังขี่ขามขว้างไป โอ้ยนาดอก นาดอก แม่สาวนะครับ โอ้ยงัวหน่อยก็หลาย ให้แม่นได้ เป็นเจ้าของหมดนี่เนาะโอ้ย โมเมนต์หน่อยๆนะครับ นี่แหละพี่น้องคืออาชีพเสริมนะครับหลังจากที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วนะครับของ วิถีชุมชนแถวนี้นะครับ เพิ่นก็สิเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ต่อจากล่องจากเฮ็ดนานะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆตัวพี่น้อง ปล่อยลงทงเลยยามนั้นก็มาหาลัดเอาสิยากแน่แต่หน้าฝนนะครับมีเขามีน้ำเพิ่นปล่อยบ่ได้ต้องหาหญ้าให้มันนะครับเลี้ยงไว้ในคอก สำบายตัวครับพี่น้อง ยามบ่มีเงินใช้ยามขัดสนหยังก็นี่ละ งัวนี่แหละครับขายมันโลดไม่ใช่ยามฉุกเฉินนะครับ ซอยได้อยู่นะครับ แถวนี้เพิ่นนิยมเลี้ยงกันตัวพี่น้อง นิยมเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันครับ บ้านทงบ้านทานะครับ เลี้ยงแบบสบายสบาย โอ้ยแดดออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาละครับสำหรับเช้านี้นะครับพามาเบิ่งซ้ำนี้นะครับ <laughs> ผู้ใดสนใจอยากได้งัวนะครับมาหาเบิ่งเอาเด้อแถวทงกุล่านี่ครับ งัวหลายโหดพุ่นนะ อยากได้งัวไปเลี้ยงมาถามเจ้าของเพิ่นโลด <laughs> อยู่ บ้านเขาตะข้องนะครับตำบลทุ่งทองอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ย่างมาหาถามเพิ่นโลดพี่น้องงัวควายแถวนี้หลายครับ อยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยงนะครับอย่าลืมนะครับ พามาเบิ่งงัว พามาเบิ่ง การเลี้ยงงัวนะครับแบบง่ายๆนะครับเช้านี้ สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ นำเด้อพี่น้องเด้อ สวนเกษตรหนองโนนะครับบายอาทิตย์นะครับ มื้อนี้ก็กินข้าวสวยแล้วก็สิเมื่อกลับไปทำงานอีกแล้วครับเฮ็ดงานประจำนำโดนๆได้มาบ้านมาถ่าย วิดีโอถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็เลยเก็บคลิปไว้ว่าแต่ไปลงให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ฝูงควายครับฝูงควายกำลังปล่อยมาน้ำก้นอีกฝูงหนึ่งนะครับ เฒ่าแม่ถ่าอยู่ ปลาอยู่หลายหลายตัวพี่น้องแถวนี้ แถวนี้สิเป็นคลองชลประทานนะครับคลองน้ำแต่ว่า บ่มีน้ำดอก อ๋อคือเรียนมาขึ้น อ๋อกำลังขี่ขามทางนะครับพี่น้อง งัวกำลังขี่ขามทางนะครับมันต้องมีโตนำนะครับ งัวแต่ละฝูงนี่ต้องมีจ่าฝูงเลยพี่น้อง จ่าฝูงนี่คือโตที่นำผ้าหมู่วันเถอะ อันตัวหนึงไปมันก็สิไปนำกันนะครับ กำลังขี่ขามทางแล้วกินขึ้นมาแล้ว ปลาอยู่ก็หลายหลายตัวพี่น้องแถวนี้ เพิ่งหาตัดไม้อยู่คือกันตัวแถวนี้ อย่างงัวเลี้ยงควายเราก็ตัดไม้อยู่ตัดไม้อยู่ขาย โอ้เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝูงควายนะครับพี่น้อง ฝูงควายกำลังปล่อยออกมาให้กันครับ ฝูงควายฝูงวัวบ้านนา นี่นะครับพี่น้อง ฝูงควายกำลังปล่อยออกมา ควายอะไรครับ สวัสดีครับ หมู่หนึ่ง อยู่กลางทุ่งหุ่นกำลังสิไล่ขึ้นมาให้กัน แต่ละมื้อก็สิประมาณนี้แหละครับ มื้อเช้าก็ปล่อยงัวปล่อยควายยามมื้อแลงก็มาลัดเอานะครับ เอ้า แม่ไปไสแม่ไปแล้วบ่ เอา